สวัสดีทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 9 สิงหานะครับพ.ศ. 65 นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีคลิปวิดีโอ รถบรรทุก 10 ล้อดัม2เพลานะครับ เครื่องยนต์ 260 แรงม้านะครับ ฮีโน่เมกานะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 260 แรงม้าเทอร์โบอินเตอร์นะครับ เป็นรถห้างนะครับ หัวเมกานะครับ 260 เทอร์โบอินเตอร์นะครับ กระบะดัมกระบะเหล็กของสมิธนะครับ เครื่องยกใหม่เกียร์ยกใหม่นะครับ การันตีเรื่องเครื่องหลวมเกียร์ พังนะครับฟันธงนะครับเครื่องเกียร์ยกใหม่นะครับสวยสดนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องคอมเร็วแล้วนะครับ260 แรงม้าของฮีโน่เมกานะครับ สภาพยางก็อยู่ที่ 85% นะครับเป็นยางเรเดียนทั้ง 10 เส้นนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับเป็นกระบะ ดัมของสมิธนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับโทร 0879481821 นะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,080,000 บาทนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลๆนะครับต่างจังหวัดนะครับถ้าคุณไม่สะดวกในการเดินทางนะครับ ก็มีอีกหนึ่งทางเลือกที่จะเสนอให้นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดถ้าหากว่าดูจากคลิปวิดีโอนี้แล้วถ้าเกิดสนใจอยากจะได้รายละเอียดมากกว่านี้นะครับ อยากจะซื้อกันแบบกลางอากาศนะครับก็ติดต่อกันมาได้แอดไลน์เข้ามานะครับอยากจะเห็นอยากจะ ชมส่วนไหนของรถนะครับก็จะได้ถ่ายวิดีโอให้คุณลูกค้าได้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับ สำหรับทางออกก็คือคุณลูกค้า อยู่ต่างจังหวัดถ้าไม่สะดวกในการเดินทางนะครับก็จะมีรถรับจ้างส่งทั่วไทยนะครับ ก็คุณลูกค้าตกลงซื้อขายก็รถของคุณลูกค้าก็จะจัด กับผมก็จะจัดส่งขึ้นสไลด์ไปให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับโดยที่รถของคุณลูกค้าจะไม่ได้วิ่งไปนะครับ ขึ้นถาดสไลด์ไปลงให้ที่หัวบันไดบ้านเลยนะครับ มีรถรับจ้างนะครับส่งทั่วไทยการันตีความปลอดภัยนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่สะดวกในการเดินทางไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือภาคไหนก็แล้วแต่นะครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับถูกใจก็ตกลงซื้อขายกันได้ก็มีรถรับจ้างส่งทั่วไทยนะครับ คุณลูกค้านั่งรอที่หัวบันไดบ้านได้เลยนะครับนี่นะครับพื้นปูใหม่นะครับไม่มีหลุมมีบ่อ เครื่องยนต์ยกใหม่นะครับไม่ได้เป็นเครื่องซ่อมเครื่องฟิตกันนะครับเครื่องยกใหม่ทั้งตัวเกียร์ก็มาพร้อมกับเครื่องนะครับ สภาพสวยๆตัวนี้หัวเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ สำหรับตรงจุดนี้นะครับก็กล้าการันตีได้ว่าเคยขายลักษณะแบบลูกค้าไม่ได้เจ็บจับต้องของมาหลายรายการแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ10ล้อ6ล้อรถพ่วงนะครับ ก็เคยขายมาแล้วนะครับแบบที่ลูกค้าจบกันกลางอากาศแล้วก็จัดส่งไป อย่างปลายทางจังหวัดต่างๆก็หลายที่แล้วนะครับ ก็กล้าการันตีได้นะครับ ฝีมือของรถรับจ้างนั้นไว้ใจได้นะครับส่งถึงมือลูกค้าแน่นอนนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ บางท่านที่ชมคลิปวิดีโอกันอยู่นานๆแล้วก็ค่อนข้างเชื่อใจนะครับ ก็มีจบกลางอากาศกันอยู่เรื่อยๆนะครับจบแล้วก็จัดส่งไป อย่างจังหวัดต่างๆนะครับก็มีจัดส่งกันอยู่เรื่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ10ล้อรถพ่วงก็ยังเคยส่งนะครับขึ้นสไลด์ไปนะครับ ถ้าคุณลูกค้าชมวิดีโอของกระผมลองกดย้อนหลังไปไกลๆครับก็จะมีการ ลงคลิปวิดีโอไว้ใน YouTube นะครับในการปิดการขาย ที่ลูกค้าไม่เห็นรถนะครับก็มีหลายรายการอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถพ่วงรถ6ล้อ10ล้อนะครับก็มีกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จริงๆแล้วก็อยากให้คุณลูกค้าได้มาจับต้องลองขับดูนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ จะได้ไม่มีปัญหากันในระหว่างปลายทางนะครับ มาลองทดสอบการขับลองทดสอบธรรมสนะโดยรวมดูนะครับ ถูกใจก็ขับกลับบ้านได้เพราะรถทุกคันจะเช็คเอาไว้พร้อมขับกลับบ้านได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์เป็นยางระบบเบรกทุกอย่างเครื่องยนต์นะครับเช็คไว้ให้คุณลูกค้าได้ขับกลับบ้านกันได้เลยนะครับ ในกรณีที่คุณลูกค้าไม่อยากเดินทางนะครับอยู่ไกลๆก็หนึ่งทางเลือกที่ประกาศไปเมื่อตะกี้นะครับรายละเอียดตามนั้นนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์เป็นเทอร์โบอินเตอร์นะครับตัวนี้เป็น common rail นะครับ 260 เทอร์โบอินเตอร์นะครับ ฮีโน่เมกานะครับราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 180,000 บาทนะครับสภาพยางก็รวมๆอยู่ที่ 85% นะครับ เป็นยางเรเดียนทั้ง10เส้นนะครับ คุณลูกค้ารับรถไปก็ไป ทำงานได้เลยนะครับไม่ต้องซ่อมกันแล้วครับ ตัวนี้ท่านใดได้ไปก็ถือว่าเป็นท่านที่โชคดีนะครับเพราะราคาไม่แพงนะครับ10 ล้อตัวเดียวนะครับ2เพลาดัมเครื่องยนต์ยกใหม่เกียร์ยกใหม่นะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับการันตีนะครับ กระบะก็เปลี่ยนพื้นกันใหม่นะครับไม่มีหลุมมีบ่อนะครับ กระจกด้านข้างเป็นกระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ หรืออยากจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากได้รูปภาพก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับเบอร์ที่มีไลน์ก็โชว์อยู่ด้านหน้านะครับ สำหรับช่วงล่างของ Hino Mega 26 กับ 3 ยี่นี้นะครับก็คือตัวเดียวกันนะครับใหญ่เท่ากันนะครับ ผิดกันที่กำลังเครื่องนะครับเพราะ26กับ3ยี่นี่จะเป็นรถ ที่ออกกันมาคู่กันนะครับสำหรับของ Hino นะครับ คุณลูกค้า ท่านใดจะเป็นผู้ที่โชคดีได้รถสวยนะครับ แล้วราคาถูกไปนะครับก็ต้องขอแสดงความ ยินดีด้วยนะครับก็ถ้ายังไงก็ทักทายกันเข้ามาครับราคาขายกันไม่แพงนะครับ10 ล้อตัวเดียวตัวนี้ประกาศขายกันอยู่ที่ 1,080,000 นะครับฮีโน่เมกานะครับเครื่องยนต์เป็น common rail นะครับ260เทอร์โบอินเตอร์นะครับยางค่อนข้างดีนะครับยางเกือบจะ 90% นะครับเป็นเรเดียนทั้ง10เส้น สภาพยางรวมๆก็อยู่ที่ 85% นะครับคัสซีสวยเครื่องยกใหม่เกียร์ยกใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้แล้วกันครับเพื่อคลิปนี้คุณลูกค้ายังไม่ถูกใจนะครับก็คุณลูกค้าก็กดติดตามไว้นะครับ เอาไว้เวลาผมนำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับถ้าคุณลูกค้าได้กดติดตามไว้นะครับก็จะไปเด้งแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับ เผื่อคันนี้คุณลูกค้ายังไม่ถูกใจนะครับคือถ้าได้กดติดตามไว้นะครับคลิปต่อๆไปก็จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือ YouTube นะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่กดติดตามกันนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลๆนะครับต่างประเทศก็มีชมกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงของกระผมนั่นไปเป็นเพื่อนคลายเหงาให้ท่านได้ในเวลาท่านอยู่ ต่างประเทศนะครับคิดถึงบ้านคิดถึงประเทศไทยคิดถึงบ้านนะครับ ถ้าได้ยินเสียงกับผมแล้วก็ถ้าเกิด เสียงของกระผมนั้นไปเป็นเพื่อนคลายเหงาของท่านได้นะครับก็ได้ความยินดีแล้วดีใจเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้มาเป็นเพื่อนของท่านในยามเหงาที่อยู่ต่างประเทศได้นะครับไม่ซื้อไม่หาก็คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ด้วยความยินดีนะครับด้วยความเป็นห่วงทุกๆท่านนะครับ ไม่ซื้อไม่หาก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะสื่อสารกันได้นะครับญาติพี่น้อง คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับช่องทางนี้คือสามารถติดต่อกันได้นะครับแอดไลน์โทรไลน์ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะครับ ถ้าชอบดูคลิปลักษณะแบบนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ